โรงเรียนของฉันอนุบาลฝันในฝันวิทยาในวันนี้ มีคำถามจากทางบ้านเรื่องของการผลิตยาและจำหน่ายยาทำแท้ง ว่าจะมีวิบากกรรมอย่างไร ทำไมลูกต้องมาเกี่ยวข้องกับการผลิตยาที่ทำแท้งได้ ลูกจะได้รับวิบากกรรมไหม และผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้สร้างเอกสารตำรับ ผู้วิเคราะห์ ผู้เตรียมอุปกรณ์ ผู้ขนส่ง ผู้ขายจำหน่าย จะมีวิบากกรรมมากน้อย ต่างจากผู้ที่ลงมือทำอย่างไร ลูกควรจะลาออกดีไหมคะ และลูกจะป้องกันตัวเองให้ไม่ต้องทำงานที่ผิดศีลนี้อย่างไร มาฟังคำตอบจากคุณครูแม่ใหญ่จากคำถามแรก ตัวลูกต้องมาเกี่ยวข้องกับการผลิตยาที่ทำแท้งได้ ก็จะมีวิบากกรรมคือกรรมปาณาติบาตที่เด็กต้องตายหลายคนเพราะยานี้ก็จะทำให้ตัวลูกเองตายในท้องบ้าง อายุสั้นบ้าง มีโรคมากบ้างเป็นต้น ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องเช่น ผู้ที่สร้างเอกสารตำรับ ผู้วิเคราะห์ ผู้เตรียมอุปกรณ์ ผู้ขนส่ง มีวิบากกรรมคือ ถ้ามีส่วนรู้เห็นและร่วมทำมากก็มีผลมาก แต่ถ้ารู้เห็นน้อยก็จะมีวิบากกรรมน้อย ลูกควรจะหาบริษัทยาใหม่ ที่ตัวยาไม่มีผลข้างเคียงที่สามารถใช้ทำแท้งได้ อีกทั้งต้องสั่งสมบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้มากๆ และก็อุทิศบุญนี้ไปให้กับผู้ที่ได้ประสบภัยกับยานี้บ่อยๆ คำถามที่สองคือ ผู้ที่ผลิตยาที่ใช้รักษาโรคได้ และทำแท้งได้ด้วย และผู้ที่ผลิตยาที่ใช้ทำแท้งโดยตรง จะมีวิบากกรรมต่างกันอย่างไร ยาเกือบทุกชนิดจะมีผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆกันไป เช่น ทำให้ผมร่วง ปากพอง คลื่นไส้ อาเจียนเป็นต้น ผู้ผลิตผู้จำหน่ายจะได้รับวิบากกรรมกับผลเหล่านั้นหรือไม่คะ มาฟังคำตอบที่สองจากคุณครูแม่ใหญ่ ผู้ที่ผลิตยารักษาโรคได้ และใช้ทำแท้งได้ด้วยนั้น ก็จะมีวิบากกรรมทำแท้งน้อยกว่า เพราะไม่มีเจตนาทำแท้งโดยตรง ผู้ที่ผลิตยาทำแท้งโดยตรง ก็จะมีวิบากกรรมปาณาติบาตโดยตรง ยาเกือบทุกชนิดจะมีผลข้างเคียงดังกล่าว ทั้งผู้ผลิตและผู้จำหน่ายก็จะมีวิบากกรรมมากน้อยขึ้นอยู่กับว่า ได้บอกแจ้งลงในใบกำกับยาอย่างชัดเจนหรือไม่ อีกทั้งให้อยู่ในวินิจฉัยของแพทย์ผู้รักษาก็จะไม่มีวิบากกรรม เพราะมุ่งที่จะรักษาโรค ขออนุโมทนาบุญกับคำถามจากทางบ้าน ที่จะเป็นตัวอย่างให้กับผู้คนที่ยังมีความสงสัยในเรื่องของกฎแห่งกรรม